ตัดเกรดแข้งลิเวอร์พูลเกมพิชิตเชลซีคว้าแชมป์ เอฟเอคัพ อลิสันเบเกอร์ 9 คะแนน เซฟลูกยิงของอลอนโซในครึ่งแรกและเซฟลูกยิงของพูลิซิชในครึ่งหลังก่อนที่ช่วงดวลจุดโทษจะมาเซฟลูกยิงของเมสันเมาส์ได้อย่างสุดยอด เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ 8 คะแนนถือว่าทำได้ดีมีจังหวะเปิดบอลสวยๆรวมไปถึงการจ่ายทะลุช่องให้ดีอาร์ตหลุดไปยิงเกือบเข้า อิบราฮิมาโกนาเต้ 7.5 คะแนนเล่นได้อย่างแข็งแกร่งควบคุมแนวรุกเชลซีไว้อยู่ในกำมือลูกเบียดลูกชนมาครบแถมมีความเร็วอีกด้วย เวอร์จิลฟานไดค์ 7 คะแนนทำได้ดีตลอดในการคุมเกมรับแต่น่าเสียดายที่มีอาการบาดเจ็บทำให้เล่นได้แค่ 90 นาทีเท่านั้น แอนดรูโรเบอร์สัน 7.5 คะแนนในแง่ของเกมรุกยังโดดเด่นเติมเกมฝั่งซ้ายได้ดี มีจังหวะยิงไปชนเสาอีกด้วย จอร์แดนเฮนเดอร์สัน 7 คะแนนต้องทำหน้าที่แทนฟาบินโญในการเล่นมิดฟิลด์ตัวรับแต่ก็ทำหน้าที่ได้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง นาบีเกเอต้า 7 คะแนนมีความกระตือรือร้นและความขยันช่วยบดบี้ในแดนกลางมีจังหวะยิงแถว2ได้ลุ้น เตียโกอาคันทาร่า 7 คะแนนจ่ายบอลมีดีบ้างเสียบ้างแต่หนักไปทางดีมากกว่าเพราะมันก็ต้องมีพลาดกันบ้างอยู่แล้วในการจ่ายบอลแบบได้เสีย คาดบอลยังแจ๋วเหมือนเดิม โมฮัมเหม็ดซาร่า 6 คะแนนมีจังหวะหมุนข้ามคาน ก่อนที่จะมีอาการบาดเจ็บถูกเปลี่ยนตัวในนาทีที่ 30 กว่าๆหลุยส์ ดิอาซ 9 คะแนนฟอร์มสุดยอดมากมีส่วนกับเกมรุกตลอดกล้าเลี้ยงบอลใส่คู่แข่งหาจังหวะจบสกอร์ได้ดีแต่น่าเสียดายไม่มีประตูในเกมนี้ ซาดิโอมาเน่ 7.5 คะแนนเกมนี้เล่นเพื่อทีมมากกว่าอาจจะไม่โดดเด่นแต่ก็สนับสนุนเกมรุกได้ดีแต่ในช่วงดวลจุดโทษยิงไม่เข้าทำให้แฟนบอลเสียววาบ ตัวสำรอง ดิโอโก้โจต้า 7 คะแนนมีลุ้นทำประตูแต่ขาดความคมเจมิลเนอร์ 7 คะแนนลงมาเพิ่มความนิ่งในแดนกลางและก็ยิงเข้าในช่วงดวลจุดโทษ โจเอลมาติปทำหน้าที่แทนฟันไดที่เจ็บได้อย่างไม่มีปัญหา โรเบโต เฟอร์มิโน่ 6 คะแนนลงมาทำอะไรไม่ได้มากนักแต่ยิงเข้าช่วงดวลจุดโทษ คอตาสซิมิคาส 8 คะแนนลงมาแล้วฝั่งซ้ายดุดันเลยทีเดียวเป็นคนซัดจุดโทษปิดท้ายพาทีมคว้าแชมป์ เอฟเอคัพไปครองได้สำเร็จ ใครอยากให้ นักเตะคนไหนเป็น Man of the Match ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ตัวสำรองลิเวอร์พูลเผยขอยิงจุดโทษคนที่ 7 ก่อนพาทีมคว้าแชมป์ เอฟเอคัพ หนึ่งในตัวสำรองลิเวอร์พูลเปิดใจอาสาขอยิงจุดโทษเป็นคนที่ 7 ก่อนซัดพาทีมเอาชนะเชลซีคว้าแชมป์ เอฟเอคัพได้สำเร็จ ควันหลงจากการแข่งขันฟุตบอล เอฟเอคัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ซึ่งหงส์แดงลิเวอร์พูลดวลจุดโทษเอาชนะสิงโตน้ำเงินครามเชลซีไป 6-5 หลังเสมอใน 120 นาที ทำให้คว้าแชมป์รายการนี้มาครองได้สำเร็จเป็นสมัยที่ 8 และเป็นแชมป์ที่ 2 ของปีนี้ต่อจากคาราบาวคัพ ล่าสุดคอสตาส ซิมิคาสแบ็กซ้ายตัวเก่งของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่า เขาเป็นคนขอยิงจุดโทษคนที่ 7 ก่อนซัดปิดท้ายพาหงส์แดงผงาดแชมป์สุดยิ่งใหญ่ โดยแข้งวัย 26 ปีกล่าวว่า มันเป็นเรื่องที่พิเศษมากสำหรับผม ผู้จัดการทีมถามผมว่าอยากยิงเป็นคนที่เท่าไหร่ ผมก็บอกไปว่าเป็นคนที่ 7 เขาก็ถามผมว่าทำไมเลือกไกลขนาดนั้น ผมแค่บอกว่าผมอยากได้เลข 7 และเลข 7 ก็ให้โอกาสผมยิงเพื่อเอาชนะเกม ผมเลือกทางขวาและผมยิงเข้า ผมมีความสุขมากจริงๆ ผมไม่ใช่กรีกสเกาเซอร์ แต่ผมเป็นสเกาเซอร์กรีก นอกจากนี้ซิมิคาสยังเปิดเผยด้วยว่า นี่คือการยิงจุดโทษครั้งแรกในอาชีพการค้าแข้งของเขาอีกด้วย ซิมิคาสกล่าว